ก้มพับตัวเริ่มจากท่าเด็กหมอบ ยกศีรษะขึ้น ขยับแขนสองข้างไปทางซ้ายและก้มลงพับตัวอีกครั้ง ยกศีรษะขึ้นและขยับมาทางขวา ก้มลงพับตัวหน้าผากติดพื้น ค่อยๆยกลำตัวขึ้น วางมือสองข้างไปทางด้านหน้า วางเข่าใต้สะโพก ในท่า All Four Position หายใจเข้าหย่อนท้องลงแอ่นอก Cow Pose หายใจออกดึงสะดือเข้าโก่งหลัง Cat Pose ทำซ้ำหายใจเข้า Cow Pose หายใจออก Cat Pose กลับมาตรงกลาง เดินมือสองข้างไปทางด้านหน้า จนรู้สึกว่าแขนเหยียดตรงและค่อยๆหย่อนหน้าอก และวางคางลงไปกดหัวไหล่ในท่า Half Puppy Pose ค้างไว้ตรงนี้ 1 2 3 4 5 ค่อยๆเลื่อนมือกลับมา ในท่า All Four Position หายใจเข้ายกมือซ้ายขึ้น หายใจออกสไลด์ไปทางขวาวางหัวไหล่ซ้ายและใบหูซ้ายลง มือขวาเลื่อนขึ้นไปด้านบนเหยียดแขนตรง บิดทวิตลำตัวตามองขึ้นบนเพดาน ค้างไว้ตรงนี้สักครู่ ค่อยๆเลื่อนมือกลับ ยกลำตัวขึ้นในท่า All Four Position เปลี่ยนข้าง หายใจเข้ายกมือขวาขึ้นตามองมือ หายใจออกสไลด์ไปทางซ้ายวางหัวไหล่และใบหู มือซ้ายเลื่อนไปทางด้านหน้าเหยียดจนแขนตรง ค้างไว้ และกลับมาในท่า All Four Position อีกครั้ง จิกส้นเท้า ลอยเข่าดันสะโพกขึ้น Downward Facing Dog ถ้ารู้สึกตึงให้ขยับดึงเข่าซ้ายขวามาที่หน้าอก พยายามกดหัวไหล่ลง และตามองระหว่างเข่าหรือสะดือ เหยียดขาสองข้างตรงลีนลำตัวมาเป็นแพลงก์ วางขา วางลำตัวแบนราบลงไป แฟลตเท้าสไลด์ลำตัวขึ้นมาในท่าโคบรา และจิกเท้าลอยเข่าดันสะโพกขึ้นกลับในท่า Downward Facing Dog อีกครั้ง ลีนลำตัวมาเป็นแพลงก์ วางเข่า อกคาง หายใจเข้าสไลด์ลำตัวเลื้อยขึ้นมาเป็นโคบรา จิกเท้าดันสะโพกกลับเป็น Downward Facing Dog เตะขาขวาขึ้น Three Legged Dog ก้าวขาขวามาวางด้านหน้าระหว่างมือ ยกลำตัวขึ้นในท่า High Lunge หย่อนสะโพกลงอีก และวางเข่าซ้ายลง ผลักแขนไปทางด้านหลัง back bend เงยหน้าขึ้น มองด้านบนเพดาน ค้างไว้ตรงนี้สักครู่ และวางมือสองข้างลงคล่อมเท้าขวา ส่งสะโพกไปทางด้านหลังขาขวาเหยียดตึง ตั้งส้นเท้าขึ้น เลื่อนมือไปทางด้านหน้าก้มลงพับตัวในท่า Half Monkey Pose ค้าง5ลมหายใจ 1 2 3 พยายามเหยียดขาให้ตรง 4 5 ค่อยๆยกศีรษะขึ้น วางเท้าขวาลง เลื่อนมือซ้ายมาวางตรงตำแหน่งเดียวกับเท้าขวา เหยียดขาขวาตรงเฟล็กเท้าอีกครั้ง วางข้อศอกซ้ายลง ขนานกับเท้าขวา เปิดมือขวาขึ้น พับงอข้อศอกวางมือไว้ทางด้านหลัง หมุนลำตัวกลับวางเท้าขวาลง จิกเท้าซ้าย กลับมาที่ Downward Facing Dog ดันสะโพกขึ้นบนเพดาน ค้าง5ลม 1 2 3 4 5 เตะขาซ้ายขึ้น Three Legged Dog ก้าวซ้ายมาวางด้านหน้า ยกลำตัวขึ้น ยกแขนขึ้น ผลักแขนไปทางด้านหลัง ตามองขึ้นด้านบน High Lunge หย่อนเข่าขวาลงแฟลตเท้า ค่อยๆเอนลำตัวไปทางด้านหลังและค้างไว้ 1 2 3 4 5 วางมือสองข้างลงค่อมเท้าซ้าย ดันสะโพกไปทางด้านหลังเหยียดขาซ้ายตรง ตั้งส้นเท้าซ้ายขึ้น เดินมือไปทางด้านหน้าจนแขนตรงและก้มลงพับตัวในท่า Half หนุมาน หรือ Half Monkey Pose แล้วค้างไว้ พยายามดึงหน้าอกให้ใกล้ชิดติดกับหน้าขาทางด้านซ้าย และเหยียดขาซ้ายตรง เพื่อยืดเหยียดแฮมสตริง ยกศีรษะขึ้นเลื่อนมือกลับ วางข้อศอกขวาขนานกันกับขาซ้ายเปิดมือซ้ายขึ้นตามองมือ พับข้อศอกวางมือไว้ทางด้านหลังบิดทวิตลำตัวเงยหน้าขึ้นมองเพดาน วางมือสองข้างลงค่อมเท้า จิกเท้าขวา ยกสะโพกขึ้น ถอยเท้าซ้ายกลับดันสะโพกขึ้นกลับในท่า Downward Facing Dog Downward Facing Dog กางนิ้วมือให้กว้าง เหยียดแขนตรงกดหัวไหล่ลง เหยียบส้นเท้าลงให้แน่นๆ และเหยียดขาตรง นำคางชิดอกตามองไปที่สะดือหรือระหว่างเข่า วางเข่า แฟดเท้านั่งทับส้นเท้าในท่าเด็กหมอบ วางศีรษะลงตรงกลาง ลุกกลับขึ้นมา นั่งลงไปทางขวา หมุนเท้าสองข้างกลับมาทางด้านหัวแมท เหยียดขาสองข้างตรงไปทางด้านหน้า ยกมือขึ้น เอนลำตัวไปทางด้านหน้า นำมือสองข้างจับที่ขอบเท้าและก้มลงพับตัวในท่าปัจฉิโมตนาสนะ 1 2 3 ถ้ารู้สึกยืดหยุ่นดีให้วางมือข้างเท้า 4 5 ค่อยๆยกลำตัวขึ้น ยกแขนขึ้นและวางลง